คือตอตอก็มี เอฟ ซี อยู่ประมาณเกือบหนึ่งล้านคนนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องนั่นไปก็ต้องระมัดระวังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวปิวอยู่นั่นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังระวังเรื่องคำพูดคำจานะครับนะเดี๋ยวนี้กฎกติกามันก็เยอะ นะคือหลักเกณฑ์ของการจัดรายการของอาจารย์เดย์ก็คือว่า เน้นธรรมชาติ คนอื่นเขาอาจจะมี มีบาร์มีแคปช่องแคปชั่นอะไรของพี่เดย์ไม่มีนะครับเอาแบบลูกทุ่งเลยให้ความรู้กันแบบเขาเรียกอะไร นะครับนะแก้ผ้าคุยกันเลยใส่เสื้อสวยจังครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยฮะ นะครับการยกยอปอปั้นผู้อื่นต้องได้รับการยอมรับเสมอนี่เป็นหลักเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเรายัก ยกยอปอปั้นคนอื่นแล้วมันจะทำได้ให้เรายอมรับ นะครับสบายๆเข้ามานะครับ นะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ขอให้มีความสุขความเจริญช่วงนี้ก็ช่วงเข้าพรรษานะ นะครับช่วงเข้าพรรษาก็พยายาม นะครับ นะครับอย่าไปเป็นเป็นชงเป็นชู้อะไรกับใครนะฮะนะครับอย่าไปแย่งผัวแย่งเมียคนอื่นเขาก็นะอืมนะครับ นี่ใครมาเนี่ยอะไรเขาก็โดงอาจารย์มีความคิดเห็นไงจะไปถามบ่อยนะ ถามไปถามมาเดี๋ยวเขาก็ฟ้องผมหมิ่นประมาททั้งคุณเนวินทั้งนามสกุลชิดชอบ เขาก็โดงก็ว่ากันไปตามกติกาผมไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวว่างๆผมจะหาให้ เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเขาก็ต้องมีหลักถงหลักฐานอะไรถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอา นะครับผมก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทมานะครับ นะครับก็หลายคดีอยู่ก็รอดพ้นไปมีคดีหนึ่งอาจจะอยู่ระหว่างอุทธรณ์แค่นั้นเองนะครับ นะครับโดยเฉพาะสำนักข่าวตอนนี้โดนฟ้องเยอะ เตือนเตือนไปยังรายการโทรทัศน์ต่างๆพิธีกรนักข่าวนะครับคดีเยอะนะ นะครับการไปนำเสนอข่าวเรื่องส่วนตัวเนี่ยนะครับนะนะครับต้องระวังนะฮะโดยเฉพาะเรื่องพระเรื่องพระเรื่องเสียสีกาเนี่ย นะครับผมกราบเรียนนะครับอะไรถ้ามันเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเสพเมถุนอะไรพวกนี้นำเสนอได้แต่ถ้าเรื่องส่วนตัว ระวัง นะครับระวังอะไรหลังจากเขาสึกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คุณก็ยังไป เอาไมค์ไปไล่จ่อไล่อะไรเขาเนี่ยเขาสามารถฟ้องร้องได้นะ พิธีกรปากดีทั้งหลายได้ผมเห็นเนี่ยปากดีทั้งหลายอ่ะเดี๋ยว นะครับเขาฟ้องทีละห้าล้านสิบล้านนะ ฟ้องเจ้าของช่องฟ้องกรรมการเจ้าของช่องนะ เดินทางไปต่างประเทศไม่ได้นะอะไรต่างๆระวัง ปากดีมีมีพิธีกรหลายคนปากดีนะ นะครับนะอย่างเงี้ยอย่างพระเขาสึกแล้ว พอสึกแล้วก็ยังไปทำข่าวทำอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสุ่มเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดี นะเห็นได้ได้ข่าวมาสำนักพุทธศาสนาก็เตือนนะเตือนสื่อมวลชนนะฮะเขาสึกแล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเขา ไม่ว่าทั้งตัวพระและก็ตัวสีกายกเว้นมีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเอ่อเป็นประเด็นสาธารณะและเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นก็ ผมก็ฝากไปยังน้องๆนักข่าวกลัวจะติดคุกติดตารางกันหมด นะครับต้องระวังนะอย่างเนี้ยหลวงพ่อต่างๆที่เขาสึกไปแล้วเนี่ย นะไปตามเอาประวงประวัติเข้ามาขุดมานำเสนอเนี่ยมันผิดกฎหมายหมดนะฮะยกเว้นว่ามีการกระทำอะไรที่เป็นการผิดกฎหมายเช่นฟอกเงินอะไรเงี้ย นะครับเรื่องส่วนตัวนี่ไม่ได้นะฮะมีรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็สำนักข่าวก็ต้องถูกดำเนินคดีพิธีกรปากดีทั้งหลายอ่ะก็ต้องได้รับหมายศาลเยอะคดีเต็มเลย อย่างวันนี้ตอนบ่ายนี่ก็มีผมฟ้องสื่อมวลชน นะครับเรื่องการนำเสนอข่าวภายในครอบครัวเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอะไรพวกนี้ทำไม่ได้คนดังฮะ นะครับคนดังเลยจะขึ้นขึ้นศาลอาทิตย์หน้านะครับ นะเขาก็เรียกไปสามล้านบาท นะทางสำนักข่าวจะจ่ายสามแสนห้าแสนก็ไม่ยอมเขาก็จะล่อเต็มเหนียวเลย นะครับสามล้านบาทเพราะนั้นเอาเรื่องเขาเป็นชู้บ้างเมียหลวงเมียน้อยอะไรต่างๆไม่ได้นะฮะ สื่อไม่สามารถนำเสนอเรื่องส่วนตัวเขาได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นบุคคลสาธารณะก็ไม่ได้ อย่างคดีที่จะขึ้นศาลอาทิตย์หน้าเนี่ย นะครับนะเจ้าของช่องสำนักข่าวดังทางช่อง แอปแดงเนี่ย นะครับดังมากในวงการดาราบันเทิงเนี่ยโดนฟ้องนะครับผมเนี่ยเป็นคนฟ้องเองแต่ว่าผมไม่ได้เป็นโจทก์นะลูกความเป็นโจทก์ก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายสามล้านเจ้าของช่องจะจ่ายห้าแสนลูกความไม่เอาเขาจะเอาสามล้าน เพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวเนี่ยคนดังๆเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องผัวเมียเนี่ย ทำไม่ได้ผิดกฎหมายหมด นะครับเพราะฉะนั้นพิธีกรปากดีๆทั้งหลายเดี๋ยวดังๆเนี่ยปากดีเนี่ย นะเขาเรียกเป็นสิบล้านนะเพราะรวยเนี่ยคุณรวยเนี่ยนะหนักเจ้าของช่องโดนร้องเรียนกสทชด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวอย่างบรรดาหลวงพ่อที่สึกไปแล้วเนี่ยนำเสนอข่าวไม่ได้ นะครับนะแล้วก็พวกสีกาเหมือนกันเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย นะส่วนใหญ่ตอนนี้เขายังไม่ฟ้องเลยเดี๋ยวพอข่าวเงียบๆไปสักเดือนสองเดือนก็ฟ้องแล้ว เพราะมันฟ้องได้ภายในสามเดือนหรือไม่เขาก็อาจจะแจ้งความไว้เพราะนั้นก็ต้องระวัง ระวังนะครับ นะครับระวังนะฮะเรื่องส่วนตัวเขา รวมถึงพวกคอมมงคอมเมนต์ต่างๆก็ต้องระวัง นะครับต้องระวังนะฮะตอนนี้ก็มีพวกคนในวงการบันเทิงไปแจ้งความไว้ร้อยสองร้อยคดีถูกด่าถูกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็จ้างทนาย นะครับโทรไปข่มขู่เก็บรายละสี่หมื่นใครวิจารณ์เขาเสียหายเขาไปแจ้งไว้ร้อยสองร้อยคดี นะผมไม่รู้เขาตกลงอะไรกับตำรวจ นะครับในกรุงเทพนี่แหละครับจะสองร้อยสองร้อยคดีแล้วก็จ้างทนายโทรศัพท์ไปขู่ นะครับว่าถ้า ถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีก็เอามาลายละสี่หมื่น นะครับนะถ้าไม่ยอมจ่ายสี่หมื่นขึ้นศาลก็เอาลายละสามสามแสนนะครับเป็นคนในวงการบันเทิงแต่ผมไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะไปแจ้งความไว้ แต่ละโรงพักโรงพักละร้อยสองร้อยคดี นะครับแล้วยังมีคนดังๆที่ไปออกรายการดังๆเนี่ยแล้วโดนด่าเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความไว้สองร้อยคดีเหมือนกัน แล้วก็จ้างทนายไปขู่บางคนก็ไปจ้างตำรวจ ออกหมายออกอะไรต่างๆได้เท่าไหร่แบ่งกันเดี๋ยวนี้มันมันมีอาชีพประเภทนี้เพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องระวัง นะพวกปากดีทั้งหลายชอบพิมพ์นั่นพิมพ์นี่นะ นะครับเรื่องส่วนตัวไม่ได้นะ นะอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความประพฤติส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆนะไม่ได้สื่อมวลชนต้องระวังนะคดีเยอะแยะ นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็เตรียมจะฟ้องกันฟ้องสื่อ อันนี้ผมเป็นโจทก์เองก็ปรากฏว่ามีคนไปบอกว่าผมเป็นทนายขี้เมาทิ้งคดีชอบเที่ยวต่างประเทศงานการไม่ทำเอาเปรียบลูกความอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะฟ้องอสำนักข่าว ฟ้องเจ้าของช่องด้วยฟ้องอนักข่าวแล้วก็คนให้สัมภาษณ์นะอยู่ดีๆไปหาว่าผมเป็นคนขี้เมา นะครับนะเออนะแล้วก็ไม่ทำงานเอาเปรียบทำคดีแพ้ตัดพยานอะไรพวกเนี้ย นะครับเราต้องฟ้องนะครับแล้วก็ให้ศาลลงโทษไปนะครับอ่านะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวเนี่ย นะนำเสนอข่าวไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับถ้าตอนเขายังเป็นพระเนี่ยเราก็นำเสนอข่าวได้ นะครับว่าเขาไปเสพเมถุนอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดเขาสึกไปแล้วคุณยังตามไปสารแหน่เขาไปตามถึงบ้านเอาไม้ไปจ่ออะไรต่างเงี้ยเออนะแล้วเดี๋ยวคดีความมานะถ้าเขายังเป็นพระอยู่ยังยังพอได้ยังเป็นประเด็นสาธารณะเป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับนักข่าวเด็กๆบางทีก็ไม่รู้เรื่องผมเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายเด็กๆหรอก นะครับนะนะระวังนะ อืมนะครับนะนะครับ นะนะครับก็ก็ก็รอรับหมายศาลกันไป นะครับอาทิตย์นี้ก็หลายคดีอยู่ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีไปอ่าเป็นโจทก์ฟ้องหมิ่นประมาทเหมือนกันที่ศาลอาญาเก้าโมงเช้าใครอยากเจอพี่เดก็ไปเจอที่ศาลอาญารัชดาก็ฟ้องก็มีคนมาบอกว่า นะผมทำผิดแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆนะฮะนะครับผมก็เอาหมายศาลจัดให้เขาไป นะครับให้เขาไปชี้แจงนะฮะเพราะนั้นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะอืมนะครับ นะครับนะ ใช่ค่ะไม่กล้าวิจารณ์ใครเลยกลัวโดนฟ้องฟังข่าวเฉยๆคืออย่างนี้บางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแสดงความเราแสดงความคิดเห็นกลางๆไม่ผิดหรอกเราไปดูสีกาดูพระดูอะไรเราก็เราก็พูดกลางๆไปไม่ใช่ไปบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ นะบางคนไปบอกเขาสัมสอนอย่างเงี้ยเขาก็ปรึกษาทนายแล้ว นะเราเห็นสีกงสีกาดูเขาเงียบๆนะ เขาโฟนอินเข้าไปในรายการนะดูเงียบๆหรือเปล่าแล้วเขาก็ให้ทนงทนายรวบรวมหลักฐานแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปดำเนินคดีเป็นร้อยเป็นพันไปด่าเขาสัมสอนบ้างมั่วบ้างอะไรต่างผิดกฎหมายหมดอ่ะ ถึงแม้เป็นเรื่องจริงก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในการที่จะไปประจานเขา นะครับถึงแม้สีกาจะมั่วกับพระสมมตินะ เป็นเรื่องจริงสมมตินะผมไม่ได้หมายถึงใครนะแต่ก็ไม่เกิดสิทธิ์ในการที่เราจะไปด่าทอเขามันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา นะไม่เราเราไปสารแนไปวิจารณ์มั่วมั่งเลวชั่ว ชาติชั่วอะไรต่างๆเนี่ยผิดกฎหมายหมดนะครับ เราก็โดนไปคดีละสามแสนห้าแสนไปจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย จุกรูจุกรูอันนี้ก็ให้ความรู้นะ อ่านะครับบางช่องเขาบอกว่ากลัวจังเลยครับอ๋อเลยครับอ๋อเลยก็ก็เดี๋ยวเขาก็โดน นะครับนะเขายังไม่เคยโดนฟ้อง นะผู้ประกาศข่าวพิธีกรรายการบางคนเขาคิดว่าเขาใหญ่มีอิทธิพลต่อต่อสังคมก็คิดว่าคนไม่กล้าฟ้องเยอะแยะ นะครับนะบางคนเป็นพิธีกรดังเป็นนักข่าวเป็นอะไรเป็นช่องดังโอ้ยกูมีอิทธิพลต่อต่อต่ออะไรต่อสังคมไม่กล้าฟ้องกูหรอก ไม่จริงฮะฟ้องเต็ม นะครับแล้วถึงเวลาก็ต้องไปกราบไปอะไรเขานะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นะครับจุกรู นะเข้าใจนะอันนี้คือให้ให้ความรู้นะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับเราดูเราก็ฟังฟังไว้ วิพากษ์วิจารณ์ก็เอาพอสมควร นะครับนะเชื่อผมนะฮะ นะวันๆตื่นขึ้นมาไม่มีอะไรมีแต่ข่าวพระกับสีกา เขาสึกแล้วก็จบจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้แล้วจะไปนำเสนอข่าวก็ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับอ่านะฮะ นะฮะผมไม่ได้มาสนใจช่องไหนอะไรหรอก ถ้ามาพาดพิงผมเสียหายเนี่ยผมดำเนินคดีอยู่แล้วไม่ปล่อยไว้หรอก นะครับนะคนบางคนก็คิดว่าตัวเองนี่ใหญ่โตเหลือเกินเป็นพิธีกรเป็นนักข่าวโอ้ยต้องกลัวกูอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีใครกลัวใครนะฮะ นะครับคนที่เขาเสียหายเนี่ย นะแล้วก็อย่างสื่อมวลชนนะต้องนำเสนอข่าวสองด้าน นะครับนะต้องนำเสนอข่าวสองด้านไม่ใช่นำเสนอข่าวอ่าด้านเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะครับคุณต้องนำเสนออีกด้านหนึ่ง นะนำเสนอข่าวด้านเดียวนี่ครับมันก็ผิดจรรยาบรรณอยู่แล้ว นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะฮะจะได้รู้นะ นะสีกากับพระเห็นอาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอ่าใช่ครับหมายถึงกรณีที่เขายังไม่สึกถ้าเขาสึกแล้วเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวแล้ว ยกเว้นว่าเขามีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายและศีลธรรม นะครับอันนั้นอีกเรื่อง ชัดเจนนะครับคุณพอพอนะถ้า ยังไม่สึก วิจารณ์ได้สึกแล้วจบแล้วเรื่องส่วนตัวจะไปโอ้เขามีเมียมีผัวมีอะไรไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเตรียมเตรียมรับหมายศาลนะครับ นะครับนะแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เขายังไม่ฟ้องหรอกเขาลองเงียบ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 ปุ๊บแม่งมามาบานแล้วเป็นร้อยคดีแล้ว ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดความจริงก็ตายนะครับ ท่านผู้พิพากษายังเคยเล่าให้ผมฟังเลยบอกว่าความจริง ถึงแม้เป็นเรื่องจริงเขาเป็นชู้กัน นะครับนะอะไรก็จริงนะฮะแต่ว่า ก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ นะแก่จำเลยในการที่จะไปวิจารณ์ไปหมิ่นประมาทเขาเรื่องจริง ก็พูดไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องในครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆนะไม่ได้นะฮะเรื่องส่วนตัวจำไม่ได้นะ อันนี้ผมเตือนเฉพาะ เอฟ ซี ผม ด่าคนอื่นก็เรื่องเขาไปเขาอยากทำอะไรก็ทำไป นะครับนะจะไปวิจารณ์ว่าเขาสัมสอนว่ามั่วไม่น่าจะได้เพราะถือว่าไม่สุจริตถูกต้องไหมคะ อ่าถูกต้องไหมอาจารย์ถูกต้อง เราก็ดูไปเราก็ดูเออนะอะไรก็แค่นั้นก็ดูไป นะสีกงสีกาอะไรก็ว่าไปมันเรื่องส่วนตัวเขาแต่ยกเว้นเป็นการกระทำอะไรที่เป็นประโยชน์ นะครับนะนะครับไปยุ่งกับพระอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังพอได้แต่ต้องระวัง นะครับอาอาจารย์กฎหมายพระสีกามีสิทธิ์ติดคุกไหมแบบประเทศลาวประเทศลาวรู้สึกจะติดคุกหกเดือนมั้ง ของเรากำลังจะแก้กฎหมายแต่ผมอยากจะแนะนำนี้การแก้กฎหมายเนี่ยอยากให้ นะครับอยากให้แก้กฎหมายลักษณะเป็นพระราชกำหนด นะครับก็คือผ่านมติครม.ผ่านกฤษฎีกาแล้วก็ใช้ได้เลยทันทีเพราะว่าตอนนี้พระที่ พระระดับเจ้าคุณระดับเทพระดับเจ้าคณะอะไรเนี่ย ที่ทำตัวไม่เหมาะสมมันเยอะเนื่องจากหนึ่งมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์ นะครับพอแล้วเสร็จแล้วก็มีอำนาจพอมีอำนาจก็เอาไปหาเงินหาทอง นะครับได้เงินได้ทองมาพอมีเงินเยอะก็ซื้อรถ ซื้อรถซื้อบ้านปล่อยเงินกู้อะไรต่างใช้ชีวิตหรูหราทำตัวเหมือนเสี่ย นะครับพระบางรูปทำตัวเหมือนเสี่ยพระที่รวยๆทั้งหลายก็พอเสี่ยปุ๊บมีรถมีบ้านมีเงิน ต่อไปบางคนก็ดูหนังโป๊สักพักหนึ่งก็มีเด็ก นะครับมีเมียมีอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะแต่ผมเชื่อว่ายังมีพระดีๆอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้บรรดาพระพวกระดับเจ้าวาด นะครับระดับปกเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคุณอะไรพวกเนี้ย เราก็หลีกเลี่ยงในการไปทำบุญก็ไปวัดเล็กๆอย่าไปสนใจพวกพระที่ว่าเออให้บริจาคต้องถวายตั้งแต่หนึ่งหมื่นนะกระจอกนอกงอกง่อยอาตมาไม่ให้เข้าพบอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปยุ่ง วิธีการทำบุญก็ต้องเปลี่ยนไปไม่ต้องไปถวายเป็นล้านสิบล้านพอมันได้เงินไปมันก็ไปละ นะไปซื้อรถเบนซ์ซื้อ รถแพงๆใช้ชีวิตหรูหราเอาเงินไป นะปล่อยกู้บ้างลงทุนบ้างเก็งทองบ้าง นะเออนะครับเอาเงินลงทุนในตลาดหลักทรัพย์บ้างอะไรบ้างมันไม่ใช่ พระมันต้องละกิเลสพอรวยมากก็มีเมียแล้ว นะดูข่าวเมื่อวานนี้ก็แบบโอ้โหบางรูปนี่มีเมียตั้งไม่รู้กี่คนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะเงินมันเยอะภาษีก็ไม่ต้องเสีย ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวฟรีพระ นะครับเพราะไม่ต้องซื้อเองกินเองค่าน้ำค่าไฟก็ญาติโยมบริจาค ชีวิตฟรีหมด เช้าขึ้นมาก็ออกบิณฑบาตก็ขอข้าวจากประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีต้นทุนชีวิตเลยของผมนี่ตื่นขึ้นมาแม่ก็ต้องเสียตังค์แล้ว นะค่าเช่าค่าน้ำค่าอะไรต่างๆยิ่งเป็นเจ้าของกิจการก็อะไรต่างๆพระนี่ถือบาตรมาเลยครับ ขอขอจากญาติโยมกิน นะครับพอได้เงินได้ทองเยอะเอาแทนที่จะ เอาเงินไปใช้ในลักษณะของการเผยแผ่ศาสนา ก็เอาไปซื้อรถซื้อบ้านลงทุนปล่อยเงินกู้ นะทำบ้านเช่า นะครับแล้วก็ลงทุนตลาดหลักทรัพย์เก็งกำไรทองคำ นะซื้อบิตคอยน์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นพอรวยมากก็มีเมียมีกิ๊ก อย่างเมื่อวานดูข่าวก็พระระดับใหญ่ๆนะเมียต้องไม่รู้กี่คน นะครับอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะเราไม่เอ่ยชื่อใคร มีมีสีกาคนนี้เป็นเมียเสร็จอ้าวไปได้เมียเพิ่มทะเลาะเบาะแวงกันเถียงกัน มีมือที่สามที่สี่อะไรฟังแล้วมันเศร้าแล้วก็แล้วผมเชื่อว่า พฤติกรรมของพระระดับผู้ใหญ่ที่มีเมียยังมีเยอะ นะดีไม่ดีแม่งจะแทบจะหมดประเทศหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าฟังแล้วมันไม่น่าเลื่อมใส นะครับควรจะไปวัดเล็กๆไม่ต้องอะไรพระเล็กๆไม่ต้องพระที่มียศมีถา พระรวยยังไม่ได้หรอก นะพระรวยเนี่ยมันก็สักพักก็เป็นไงอืมรับจ้างเทศรับจ้างเชียร์เหมือนดิไอคอน นะเชื่อท่านเจ้าคุณเถอะ นะเชื่ออาตมาอยากรวยชั่วข้ามคืนต้องดิไอคอนอย่างเงี้ยดูเนี่ยโอ้โห เป็นพระไปประจบประแจงฆราวาสอย่างเงี้ย นะครับนะนะครับแล้วก็ นะครับกฎหมายเรื่องสีกานี่ก็เร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ฝากไว้เรื่องพระเรื่องเจ้า แล้วก็ถ้าเขาสึกแล้วอะไรแล้วเนี่ยยุ่งกับเขาไม่ได้การนำเสนอข่าวในเรื่องส่วนตัวนี่ผิดกฎหมายนะ เขาสึกแล้วจบแล้ว ยกเว้นเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องการอะไรต่างๆที่เขาแบบโกงเงินวัดอะไรเงี้ยได้ฝากพี่น้องสื่อมวลชน ทนายอนันตชัยหายไปไหนเขาก็อยู่บ้านเขานะครับ นะครับทนายอนันตชัยมูลนิธิกองทัพธรรมก็อยู่บ้าน นะครับน่านะครับอืมอืมนะฮะ แชร์แล้วครับพี่ขอบคุณครับนะครับเอ่อ เอ่อหลวงเจ๊ไปไหนหลวงเจ๊ก็น่าจะไปนั่งวิปัสสนาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมั้งอืมเนี่ยพระเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ยมีค่าตัวหมดนะ นะครับมีค่าตัวนิมนต์ทีก็ห้าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพวกนี้เราอย่าไปยุ่งมาเลย อย่าไปยุ่งไอ้พวกเจ้าคุณเจ้าคุณอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งไปทำบุญก็วัดเล็กๆนะเชื่อผม นะครับอืม อ่าเอาข้าวให้หมายังดีกว่า ไปให้คนบางคนอ๋อครับใครก็ไม่รู้นะ พระมีเมียพอๆกับข้าราชการที่คอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองก็พอกันเดี๋ยวนี้ทุกวงการเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้เยอะนะฮะพี่น้องประชาชนก็ นะถ้าศาสนาก็ให้ให้ยึดถึงคำสอนของพุทธเจ้า นะครับยึดคำสอนอย่างของผมเนี่ยก็นับถือพุทธทาสภิกขุ นะครับนะครับนะก็คือคำสอนนะ นะครับก็คือเอาคำสอน อย่าไปเน้นไอ้วัดไหนสร้างโบสถ์ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องเข้า ตู้บริจาคเดินเข้าไปแม่งเป็นร้อยเป็นพันตู้อย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้า ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดจะเก็บเงินเก็บอะไรแต่อย่างนี้ไม่ต้องเข้านะวัดพวกนี้เขาเรียกพุทธพาณิชย์ นะขายนั่นขายนี่ปลุกเสกของมีอะไรต่ออะไรต่างๆทำตะกรุดทำอะไรต่างนะพวกนี้วัตถุมงคลพวกนี้ก็คือพุทธพาณิชย์ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะตอนนี้นะ นะครับวัดกันดารมีเยอะแยะวัดเล็กๆอะไรต่างๆก็ดูนะครับ แชร์สองแชร์แล้วครับ อชอบดูลุงทนายเดชาคุณสำริดกราบขอบคุณครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะนะครับ อืมนะครับ ก็มีข้อกฎหมายกฎหมายอะไรที่น่าสนใจ ก็นำมาเล่าสู่อ่านะครับกันฟังนะฮะอืมนะฮะก็มีคำพิพากษาล่าสุด นะครับผมไปค้นไปคว้ามาก็คือคำพิพากษาฎีกาที่ เก้าแปดหกหนึ่งทับห้าเจ็ด เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเสพเมถุนฟังนะคำพิพากษาฎีกานะ เป็นเรื่องพระเสพเมถุน คำพิพากษาฎีกาเนี้ยเขียนไว้ชัดเจนนะพระเสพเมถุนก็คือพระ ที่มีความสัมพันธ์กับสีกาเนี่ยถือว่าขาดจากความเป็นสงฆ์ นะครับและเมื่อได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะอำเภอเนี่ย นะครับมีคำวินิจฉัยแล้วว่าผิดเอาไปอ่านให้กับพระฟังเนี่ย นะครับพระต้องสึกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงแม้ว่าจะไม่ยอมลงลายมือชื่อ รับทราบคำวินิจฉัย นะครับนะนะครับก็หมายถึงว่าเคยศาลฎีกาเคยตัดสินเรื่องพระเสพเมถุนไว้แล้ว เมื่อปีห้าเจ็ด ก็คือเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว นะครับอันนี้อาจารย์เดเอามาให้นะนะครับก็โพสต์ไว้ที่ทางแอปฟ้า นะครับนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวนี้ นะครับผมจะเล่าให้ฟังคำพิพากษาที่เกี่ยวกับพระเสพเมถุนเมื่อปีเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วศาลฎีกาตัดสิน ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่าจำเลยเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดนะครับนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ มีมีสีกาได้ร้องเรียนต่อคณะสงฆ์ นะครับนะว่าสีกาคนนี้ไปร้องเรียนว่าเขามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับกับจำเลยซึ่งเป็นเจ้าวาดและตกลงว่าจะรับเลี้ยงดู จึงขอให้คณะสงฆ์บอกอ่าให้สึกจากความเป็นพระภิกษุเพื่อมาเลี้ยงดูตามที่ตกลงกันไว้ เจ้าคณะอำเภอจึงแต่งตั้ง คณะกรรมการสอบอธิกรณ์ตามคำสั่งของเจ้าคณะ อำเภอเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบอธิกรณ์ต่อมา ตัวจำเลยเจ้าวาดและ สีกามาให้การนะนะครับมาให้การว่าที่ให้การไป นั้นนะครับเป็นการให้การด้วยความ